นิทานเรื่องฝันในคืนกลางฤดูร้อน ในป่าแห่งหนึ่ง มีเหล่าภูตอาศัยอยู่อย่างคึกคักร่าเริง พระราชาภูตกับพระราชินีภูตและเหล่าข้าทาสบริวารชอบร้องเพลงและเต้นรำมาก แต่ในวันนี้พระราชากับพระราชินีทะเลาะกัน อย่างรุนแรง จนเสียงดังก้องป่า พระราชาจึงเรียกภูตตัวน้อยชื่อพักมารับใช้ ครั้งนี้ข้าจะสั่งสอนราชินี เจ้าจงไปหาดอกไม้แห่งความรักมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ แล้วพักก็รีบไปทำตามคำสั่งทันที ในขณะนั้นมีมนุษย์หนุ่มสาวคู่หนึ่งหนีเข้ามาในป่า ฝ่ายหญิงชื่อเฮอร์เมีย ส่วนชายหนุ่มชื่อไลเซนเดอร์ ทั้งสองเป็นคู่รักกัน แต่พ่อของเฮอร์เมียไม่เห็นด้วยและคัดค้าน ไม่ให้ทั้งสองแต่งงานกัน เพราะต้องการให้เฮอร์เมียแต่งงานกับดิมิเทรียสมากกว่า เฮอร์เมียกับไลเซนเดอร์จึงหนีเข้าป่าเพื่อหลบหนีการแต่งงาน จากนั้นก็มีหนุ่มสาวอีกสองคนตามเข้ามาในป่า ชายหนุ่มชื่อดิมิเทรียส ส่วนหญิงสาวชื่อเฮเลนา ดิมิเทรียสมาตามหาเฮอร์เมีย ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ตนรัก ส่วนเฮเลนาก็ตามดิมิเทรียสที่ตนรักมา แต่ดิมิเทรียสกลับพูดจาเย็นชากับเฮเลนาว่า ไม่ต้องตามมา ฉันจะแต่งงานกับเฮอร์เมีย พอเฮเลนาได้ยินแบบนั้น ก็ร้องไห้ออกมาทันที แต่เธอเคยบอกว่ารักฉันนะ นั่นมันเป็นอดีตไปแล้ว ตอนนี้ฉันรักเฮอร์เมีย พอพูดจบ ดิมิเทรียสก็เดินจากไป เมื่อทั้งสองคนโต้ตอบกันแบบนี้ พระราชาภูตก็พูดขึ้นมาว่า เฮเลนานี่น่าสงสารเหลือเกิน แล้วภูตพักก็นำดอกไม้กลับมาให้พระราชา ดอกไม้ชนิดนี้ใช่ไหมขอรับ ใช่แล้ว น้ำจากดอกไม้ชนิดนี้แหละ ที่เป็นยาเสน่ห์ ถ้าเอาไปป้ายที่เปลือกตา พอคนคนนั้นลืมตาตื่นขึ้นมา ก็จะหลงรักคนที่เห็นคนแรก พระราชาตอบ จากนั้นพระราชาก็นำยามาป้ายที่เปลือกตาของราชินี ส่วนยาที่เหลือก็ส่งให้พัก เจ้าจงเอายานี้ไปป้ายที่เปลือกตาของดิมิเทียสซะ พักเอียงคอถามด้วยความสงสัย ดิมิเทียสคือใครขอรับ ก็ผู้ชายที่ทำให้ผู้หญิงเมื่อกี้ร้องไห้ไงล่ะ พอตกกลางคืน พักก็ออกตามหาดิมิเทียส ในที่สุดก็พบหนุ่มสาวคู่หนึ่ง นอนอยู่ใต้ต้นไม้ นั่นคือเฮอร์เมียกับไลเซนเดอร์ พักเข้าไปใกล้ไลเซนเดอร์ หมอนี่เองดิมิเทียส ที่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นร้องไห้ พักเข้าใจผิดระหว่างไลเซนเดอร์กับดิมิเทียส แล้วพักก็จัดการเอาน้ำยาป้ายไปที่เปลือกตาของไลเซนเดอร์ หลังจากถูกป้ายยาที่เปลือกตาแล้ว เวลาลืมตาขึ้นมา คนคนนั้นก็จะหลงรักคนที่ตนเห็นเป็นคนแรก เมื่อไลเซนเดอร์ลืมตาขึ้นมา คนที่เขาเห็นคนแรกคือเฮเลนา ไลเซนเดอร์จึงตกหลุมรักเฮเลนาทันที เฮเลนา เธอคือผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก เฮเลนาได้ยินก็ตกใจมาก พูดอะไรแบบนั้น คนที่เธอรัก คือเฮอร์เมียไม่ใช่เหรอ ไลเซนเดอร์ตาเป็นประกายแล้วพูดว่า ผมจริงจังนะ ผมรัก เธอ เฮเลนา เฮเลนาพยายามวิ่งหนี แต่ไลเซนเดอร์ก็วิ่งไล่ตาม พักไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำเรื่องผิดพลาด มันรู้สึกมีความสุขมาก จึงบินวนไปวนมาอย่างสนุกสนาน พักก็บังเอิญไปเจอชายหนุ่มหลงทางที่กำลังนอนหลับด้วยความซุกซนและนึกสนุกขึ้นมา จึงไล่มนต์เสกให้หัวของชายหนุ่มกลายเป็นลา พอชายคนนั้นตื่นขึ้นมา กำลังจะหาน้ำกิน ซึ่งนั่น เป็นขณะเดียวกันกับที่ราชินีภูตลืมตาขึ้นมาพอดี ราชินีเห็นชายที่หัวเป็นลา เป็นคนแรก หลังจากลืมตาตื่น ด้วยฤทธิ์ยาที่ป้ายไว้ที่เปลือกตา จึงทำให้ราชินีหลงรักผู้ชายหัวเป็นลาคนนั้นทันที ในขณะเดียวกัน พระราชาภูต ก็เจอดิมิเทรียส ที่กำลังนอนหลับอยู่ จึงเอายาไปป้ายที่เปลือกตาของเขา ระหว่างนั้น เฮเลนา กับไลเซนเดอร์ ก็เดินผ่านมาพอดี ดิมิเทรียส ลืมตาตื่นขึ้น และมองเห็นเฮเลนาเป็นคนแรก ดิมิเทรียส จึงตกหลุมรักเฮเลนาในทันที เขาพูดกับเฮเลนาว่า เฮเลนาฉันรักเธอ ไลเซนเดอร์ก็พูดเช่นกันว่า ผมก็รักเฮเลนา เฮเลนารู้สึกโมโหมาก นี่ทั้งสองคนกำลังพูดล้อเล่นเพื่อแกล้งฉันอยู่ใช่ไหม และแล้วเฮอร์เมียซึ่งกำลังเดินตามหาไลเซนเดอร์ ก็เดินมาพบเข้า ทั้งสี่คนจึงทะเลาะกัน เมื่อพระราชาภูต เห็นเรื่องเริ่มวุ่นวายไปกันใหญ่ จึงเรียกพักมาดุ เจ้าทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้ขึ้น จงแก้ไขมันซะ พักจึงร่ายเวทมนต์ให้ทั้งสี่คนหลับไป แล้วใช้ยาลบยาเสน่ห์ ป้ายที่เปลือกตาของไลเซนเดอร์ ส่วนพระราชา ก็เอายามาทาที่เปลือกตาของพระราชินี ส่วนผู้ชายที่โดนเสกให้เป็นหัวลา ก็กลับคืนสู่ร่างเดิม เมื่อราชินีตื่นขึ้นมา ทั้งสองก็คืนดีกัน พระราชา ข้าขอโทษ เมื่อกี้ข้าพูดแรงไป ข้าก็ต้องขอโทษ ที่พูดแรงไปเหมือนกัน ข้ารู้สึกเสียใจมาก พระราชาพูดตอบราชินี ในตอนเช้าของอีกวัน ไลเซนเดอร์ลืมตาตื่นขึ้นมา เขามองเฮอร์เมียแล้วพูดว่า ผมรู้สึกเหมือนฝันไป ฉันก็รู้สึกว่าฝันไปเหมือนกันค่ะ แล้วทั้งสองก็ให้คำมั่นสัญญาความรักกันอีกครั้ง มีแค่ดิมิเทรียสเท่านั้นที่ไม่ได้ถูกลบฤทธิ์ยาออก ทำให้คนที่ดิมิเทรียสรักก็คือเฮเลนา พอลืมตาตื่นขึ้นมา ดิมิเทรียสก็พูดกับเฮเลนาว่า เฮเลนาฉันรักเธอ และแล้วดิมิเทรียสก็แต่งงานกับเฮเลนา ส่วนพ่อของเฮอร์เมียก็ยอมให้เฮอร์เมียแต่งงานกับไลเซนเดอร์